ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนา ศตวรรษธำรงผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหารและตับ
ผมผมกินปูเข้าไปนะคุณหมอฮะแล้วกินมีเปลือกปูด้วยกล้ามปูอะไรอย่างนี้เคี้ยวเคี้ยวไปหมดเลยคุณหมอฮะ
อืม ครับ
ท้องเสียแล้วก็จุดอุจจาระเป็นเลือดเลยกลัวมากเลยกลัวว่ามันจะทำให้ลำไส้ใหญ่ผมมันเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณหมอ
ครับโอกาสมันเกิดได้แต่มันยากนะครับมันเกิดน้อย
อ๋อครับครับ
นะครับ มันสาเหตุอื่นก็อาจจะมีอีกนะครับอาจจะมีติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่
ฮะ อืม
นะครับหรือมีเนื้องอกในลำไส้ใหญ่
ครับ
นะซึ่งทำเป็นสาเหตุทำให้มีเลือดออกในลำไส้ใหญ่ได้
อืม
ครับ
หรือเลือดออกมาปนกับอุจจาระได้
ครับ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวคุณหมอฮะไอ้ลำไส้ใหญ่โทษทีนะอันนี้เลยไหม
ครับผม
อยู่รอบนี้เลย
ครับผมลำไส้ใหญ่มันก็ขึ้นไป
มัน มันมีโอกาสตรงไหนฮะที่มันจะมีเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ฮะ
เป็นได้ตลอดทั้งลำไส้ใหญ่เลยครับ
อวัยวะที่เรียกว่าลำไส้ใหญ่นั้นเป็นหนึ่งในระบบทางเดินอาหารของเรานะครับโดยจะมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารและขับออกเป็นกากทางทวารหนักนั่นเอง ซึ่งในคนปกติจะมีความยาวของลำไส้ใหญ่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ และเจ้าโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นก็สามารถเกิดได้ทุกที่ในลำไส้ใหญ่เลยครับ
นะฮะว่าเอ้ยเราสังเกตดูบางทีเราอุจจาระลงไปแล้วอาจจะเห็นเลือดอยู่
นะครับ ครับ
ในในโถถ้าเกิดเป็นเลือดหยดหยดหยดสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นมาจากริดสีดวง
ในโถ ริดสีดวงใช่ครับ
นะฮะ
ครับนะแต่บางคนก็เป็นมาระยะท้าย
ครับ
นะมาด้วยลำไส้อุดตันคือ
อุจจาระไม่ออกเนี่ย
มันตันสนิทแล้วครับ
หนึ่ง อุจจาระแข็งและก้อนเล็กลงเพราะเกิดติ่งเนื้อขึ้นในลำไส้ใหญ่จึงทำให้ช่องว่างในลำไส้ใหญ่แคบเล็กลงนั่นเอง สอง มีอาการท้องเสียเรื้อรัง ในบางรายอาจมีน้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สาม อุจจาระเป็นมูกหรือเลือดซึ่งลักษณะของเลือดนั้นจะเคลือบอยู่กับก้อนอุจจาระครับ และสุดท้ายอาจมีอาการลำไส้อุดตันจนไม่สามารถอุจจาระหรือผายลมได้เนื่องจากติ่งเนื้อโตและปิดช่องว่างในลำไส้ใหญ่จนตันนั่นเองครับ
มันมีสาเหตุไหมฮะที่ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับอันแรกคือพันธุกรรม
อ่า
นะครับพันธุกรรมเลยนะครับคุณ
ครับ
ปู่ย่าตายายเป็นนี่เรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่เป็นปู่ย่าตายายเป็น
ครับ
นะเราก็มีโอกาสที่จะเป็น
อ่าที่
สมมติว่าคุณพ่อเป็นที่อายุห้าสิบนะลูกคุณลูกจะต้องมาตรวจก่อนแล้วที่ประมาณอายุสี่สิบคือตรวจก่อนสิบปี
ครับ
นะฮะคือคุณพ่อวินิจฉัยเมื่อห้าสิบลูกต้องตรวจที่สี่สิบอันที่สองเรื่องอาหารการกิน
โอ
นะครับอาหารบางชนิดเนี่ยฮะมันมีสารที่ก่อมะเร็ง
้ เขามีด้วยฮะ
นะครับ ใช่โดยเฉพาะ
เช่นเช่น
เนื้อแดงอาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวที่มีสีแดงหรือใส่ดินประสิวเราเคยเห็นพวกไส้กรอกหรือแหนมที่ทำให้มันสีแดงสดไหมครับเขาใส่สารไปกระตุ้นถ้าเกิดมีพวกดินประสิวพวกนี้ก็โอกาสก็เกิดเยอะขึ้น
ฮะ อ๋อ โอ
เนื้อ้แดงเนื้อแดงนี่หลายคนไม่เข้าใจว่าเฉพาะเนื้อวัว
ไม่
ไม่ใช่เลยนะฮะเนื้อหมู
ไม่ใช่ฮะเนื้อหมูก็ได้พวกนี้นะครับสเต็กที่กินฮะปิ้งย่างเยอะๆนะฮะพวกยุโรปนะครับอเมริกาเนี่ยมะเร็งลำไส้เป็นสาเหตุการตายอันดับสอง
ครับ อ่า ครับ โอ
นะครับของ
โอ
้
เขา
้ไม่ธรรมดานะ
นะ นะครับ
แล้วมีมีจากอะไรอย่างเงี้ย
ท้องผูกครับ
ท้องผูก
ท้องผูก
อุจจาระเป็นของเสียใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็อาจจะมีสารพิษถ้าท้องผูก สารพิษมันก็จะไปสัมผัสกับผิวลำไส้
ครับ
อืม
นานๆเข้าเซลล์ที่ผิวลำไส้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ผิดปกติ นะครับ
อืม
สาเหตุที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง กรรมพันธุ์ ในคนที่มีกรรมพันธุ์เป็นโรคนี้คนคนนั้นก็อาจเป็นโรคนี้ได้ครับ สอง อาหารการกินเนื่องจากอาหารบางชนิดมีสารก่อมะเร็งเช่นเนื้อสัตว์ที่มีสีแดงหรืออาหารที่ใส่ดินประสิวหรือแม้แต่อาหารประเภทปิ้งย่างครับ สาม ท้องผูกบ่อยๆเพราะท้องผูกทำให้อุจจาระตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเซลล์ที่ลำไส้ใหญ่ก็อาจเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ผิดปกติได้นั่นเองครับ
อย่างผมนี้ผมอยากจะมาตรวจหาดูว่าเอ้ผมเป็น มะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันต้องต้องไงบ้างครับ
ได้ครับวิธี วิธีการตรวจที่ดีที่สุดก็คือการส่องกล้องเข้าไปตรวจถ้าเราจะตรวจกระเพาะก็ส่องทางปากอย่างนี้เราตรวจ
ครับ อ๋อ
ตรวจลำไส้ใหญ่ก็ส่องเข้าไปทางทวารคุณกิ๊กก็งดน้ำงดอาหารมานะถ้างดน้ำงดอาหารมาแล้วเนี่ยผม
อืมตรวจ โอ้ ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้ทานเลยครับหมอครับ
โอ้ดีครับไปยังห้องส่องกล้องเพื่อไปดื่มยาระบายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวระบาย
ยาระบายเป็นน้ำนะครับประมาณสองลิตรนะแต่ไม่ได้ดื่ม
ครับ สองลิตรสองลิตรเลยฮะ
สองลิตร
ไม่ได้ดื่มกึกเดียวสองลิตรนะครับ
ครับ
ดื่มทีละแก้วประมาณสองร้อยซีซี
อุ้ยมันเยอะจังครับคุณหมอ
เพราะเราต้องการให้ให้มันใสสะอาดเราต้องการดูผิวถ้าเกิดมันมีอุจจาระค้างอยู่เราก็จะพลาดมองไม่เห็นส่วนที่ผิดปกติ
ครับ อืมคือล้างไส้ไปด้วยในตัว
ใช่ฮะล้างไส้ให้สะอาดเลยอุจจาระใสเหมือนน้ำปัสสาวะเลยครับแล้วก็ใช้ได้
อ๋อ อืม ครับ เครื่องมืออันไหนฮะที่ว่า
อันนี้นะฮะอันนี้คือกล้องสำหรับส่องลำไส้ใหญ่นะครับ ฮะเนี่ยครับ
โอ้โหโอ้โห
เส้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ
หมอฮะโอ้โห หนึ่งท่านผู้ชมฮะเซนหนึ่งฮะประมาณนี้ก็ของเรา
ไอ้นี่ที่ที่จะเข้าไปใช่ไหม
ครับเขาเข้าไปแค่ไหนครับคุณหมอแค่นี้หรือว่าแค่
ใช่ครับ ก็ ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่ลำไส้คุณกิ๊กจะยาวแค่ไหน
ครับ ครับ
นะครับถ้าลำไส้คุณกิ๊กยาวมากอาจจะเข้าไปถึงเมตรหกสิบเซน
ไอ้เส้นนี้นะฮะคุณหมอ
ครับยาวเข้าไปถึงแค่นี้ครับ
ท่านผู้ชมฮะ
นะ
เข้าไปแค่ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นะครับคนปกติ
ก็ประมาณหกสิบเซนนะครับ
อ๋อ
ปกตินี่หก
โหก็ประมาณนี้
นี่
อ๋อ
วิธีการตรวจลำไส้ใหญ่นั้นคุณหมอจะทำการสอดกล้องเข้าไปทางทวารหนักเพื่อให้กล้องผ่านเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่ครับ และเจ้ากล้องนี้ก็สามารถเข้าไปได้จนสุดลำไส้ใหญ่เลยทีเดียวครับ
ก่อนจะส่องกล้องผมก็จะฉีดยาให้คุณกิ๊กหลับนะครับมีทั้งฉีดยาหลับแล้วก็ยาแก้ปวดด้วยเพราะฉะนั้นคุณกิ๊กก็จะหลับจะหลับประมาณสอง
ฮะ
อ๋อ
ชั่วโมงนะครับเราก็
อ๋อ
ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะครับแต่เราก็ส่องกล้องประมาณสิบห้านาที
มาครับ
ครับ
นะครับโดยประมาณนะครับ
อ๋อ
อ้าวถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเกิดเจอก้อนเนื้อเจอติ่งเติ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้าเจอติ่งเนื้อเราก็ต้องมีการตัดติ่งเนื้อออกนะก็มีอุปกรณ์สามารถใส่เข้าไปทางข้างๆกล้องนี้นะครับ
อ๋อทำเสร็จเรียบร้อยเลย
ใช่ครับนะครับถ้าถ้าติ่งเล็กๆ
ใส่ไปข้าง
ใส่ไปตรงนี้
เราก็ใช้ตัว
ครับ
biopsy forceps เนี่ยนะครับตัดออกใส่เข้าไปนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ฮะ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูผลกันเลย
ก็ปกตินะครับนะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีติ่งเนื้อหรือเนื้องอกในในลำไส้ใหญ่
อืม อุ้ยนี่ที่ส่องเข้าไปแล้วคุณหมอครับ
นะครับ นะครับส่องเข้าไป
นี่ไส้คุณกิ๊กเหรอฮะ
ยังยังมีน้ำอยู่บ้เหมือนกันนะครับนะครับเราก็พยายามดูดน้ำออกนะครับแล้วก็ดูให้ทั่วทั้งหมดเราก็จะตรวจทั้งมองเข้าแต่ตอนขาเข้าแล้วก็ตอนขาออกแล้วก็เช็คอีกรอบเป็น double check
อืม ยังมีน้ำอยู่บ้างโอ้ครับครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเช็คทั้งสองสองทางคือเข้าก็เช็คออกก็เช็คดูผิว
ครับ โอ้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 
นะครับของลำไส้นะครับนะฮะ
โอ้
นะครับนี่คือผิวของลำไส้คุณกิ๊กเห็นไหมฮะ
อุ้ยนี่
ลำไส้ใหญ่ของคนเราเป็นแบบนี้นี่เองครับว่าแต่ว่าถ้าลำไส้ใหญ่ที่ผิดปกตินั้นจะมีหน้าตายังไงเดี๋ยวกลับมาชมกันครับ
นะครับเราก็เห็นเป็นติ่งเนื้อเล็กๆนะครับเราก็ใช้
ครับครับอ๋อนี่นะฮะติ่งเนื้ออย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับเราก็ใช้วิธีเผามันนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ฮะ
นะเราก็พ่นใส่อุปกรณ์เข้าไป
ครับครับครับ
นะครับมันก็จะพ่นอาร์กอนแก๊ส
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงตรงตรง
มือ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 
ตรงปลายมันก็จะมีขั้ว
ครับ
สองขั้วนะฮะก็จะพ่นพ่นอาร์กอนแก๊สเข้าไประหว่างขั้วไฟ
ครับ
นะอาร์กอนแก๊สจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อน
โอ้โหดูดิมันมัน
ก็ ก็จะเผา
จริง เหมือนหัวบุหรี่เลยอ่ะ
นะครับ เซลล์มะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งตรงนี้มันก็จะตายหมดนะครับเพราะโดนเผาด้วยความร้อน
ครับ โอ้โห
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะไม่มีเลือดออก
แล้วไม่มีมันไม่มีผลอะไรเหรอฮะหมายถึงว่าเป็นแผลเกิดจากการยิงเอ่อไอ้แก๊สไปเนี่ยฮะ
อืม แก๊สอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ไม่มีผลอะไรครับเพราะทุกๆวันเนี่ยมันก็มีแผลเกิดขึ้นในลำไส้ได้อยู่แล้วเหมือนที่คุณกิ๊กกินกินปูเข้าไปฮะ
อ๋อ
ครับ
มันก็บาดเป็นแผลแต่มันก็มีการซ่อมแซม
อืม
อ๋อ
นะฮะมันก็ปิดได้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของติ่งเนื้อที่มีขนาดเล็ก
ครับ
นะครับเล็กประมาณห้ามิลนะครับไม่ถึงหนึ่งเซน
ครับ
อืม
นะครับเดี๋ยวผมโชว์อันถัดไปอันนี้ก็เป็นติ่งเนื้อที่ใหญ่ขึ้นมานะครับแต่ลักษณะเหมือนเห็ดนะมีหัวเห็ดโผล่ขึ้นมาแล้วก็ใช้วงบาศเหมือนคาวบอย
ครับ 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 ครับ
นะไปไปคล้องมันนะครับ
นี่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 
แล้วก็รัด
อันนี้ใช่ไหม
นี่คล้องมาแล้วคล้องมาแล้ว
รัดแล้วก็ผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไป
รัดและรัดรัดรัด
นะครับ
เออ
ปึ๊บผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปชวับโอ้
แล้วก็ คอขาดนะครับ
ขาดแล้ว
แล้วเราก็เอาเนื้อตรงนี้ออกมาส่ง
ครับครับ
ออกมาอย่าง
ส่งตรวจบางคนเนี่ยก็เป็นโรค
ครับ
โรคกรรมพันธุ์
ครับ
นะครับมี มีติ่งเนื้อเล็กๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไปหมดเลย
ครับเป็นเท้าแสนปมเลยฮะ
ถูกต้องครับเป็นเท้าแสนปมอยู่ใน
ครับ
อันนี้อันตรายไหมอันนี้
ลำไส้ อันนี้ก็กลายเป็นมะเร็งได้นะครับในที่เป็นติ่งเนื้อเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
มีเป็นร้อยนะครับเรา
อย่างนี้รักษาหายไหมฮะ
อันนี้นี่อาร์กอนนี่ไงนี่ไงอาร์กอน
ก็ต้องเผา เนี่ยพ่น พ่นอาร์กอนแก๊สเข้าไปเผามัน
ครับ
นะครับ นะครับก็มีอีกอันนึง
ครับ
อันนี้มันจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราส่องกล้องเท่านั้นคือถ้าดูผิวเผินเนี่ยเราดูเหมือนลำไส้ปกติเลย
ครับ
ครับ
แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยมันขรุขระนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีช่วยให้ดูว่ามันเป็นสิ่งปกติหรือเปล่าโดยการพ่น พ่นสีเข้าไปนะฮะนี่เป็นสีพิเศษจะเห็นว่าตรงนี้จะเห็นมีความผิดปกติขรุขระให้เห็นไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนผิวธรรมดาเห็นไหมอันนี้ขรุขระนูนขึ้นมาเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ครับ
จะเห็นชัดเมื่อพ่นสี อันนี้ก็เป็นระยะเริ่มแรก
เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะให้ความรู้เยอะมากเลยนะครับครับขอบคุณครับคุณหมอ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ